สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องสาวพี่น้องน้องสาวเพิ่นบอกเลขมาแล้วพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะ น้องสาวพี่น้อง วันที่ 16 สิงหาคม 68 วันนี้วันที่ 6 สิงหาคม 68 พี่น้อง มาตามน้องสาวพี่น้องวันแน่เย็นนี้เป็นเลขเล่าวก็ได้เนาะ
อืม
เอาเป็นแม่นเด้อ
อืม
กินข้าวไป
นอน
ยังเจ็บคอคือเก่าอยู่
อืม
กินยากับบ่เซาบ่
อืม
บ่เนาะพูดถึงถ้ามีเงินก็เฮาก็ยังไปโรงหมอใหญ่เนาะให้เพิ่นตรวจ
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ได้เจ็บถึงขนาดอยู่บ่ได้เนาะ
อืม
เจ็บพอไปพอมาอยู่เนาะ
อืม
ขี้เขาก็ยังมื้อเช้านี่
อืม
บ่มีแนว บ่ได้ซื้อไข่ไปต้มนะ
อืม กับคอ
เออบ่มีเงิน <laughs> เนี่ยบอกเลข FC ให้ถูกเด้อ
อืม
บอกเลข FC ถูกเลยแต่ก็ อยากได้ไข่บ่เลยเลย
อืม แล้วเงินแล้ว
เอออยากได้เงินได้เงินไปซื้อหยัง
ซื้อ ซื้อของกินเลยละ
เออซื้อของกิน เพราะว่าไปหาบ่ได้เนาะ
อืม
ส่วนมากก็เพิ่นก็มีแต่คนแถวบ้านเนาะให้กับซื้อเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ เขาว่าสิไปหาเห็ดเข้าป่าหยังก็เข้าบ่ได้นะพี่น้อง เอ้าบ่เป็นหยังบอกเลขให้ FC ให้ถูก FC ช่องแม่น้องดามีแต่คนใจดีมีน้ำใจพี่น้องถูกน้อยถูกหลายเพิ่นก็ให้ เนี่ย วันที่ 16 สิงหาคม 68เนี่ย
อืม
สิให้ตัวใด FC
อืม
ให้เลขตัวใด
ทางโต
สามตัวเลยบ่ตัวใดแน่ เอาตัวใดแน่
ลูกเชื่อ
เลขเสือ อ๋อเดี๋ยวเด้อข่อย พี่น้องผมเอาเลขเสือพี่น้องเลขเสือแม่ของดาตีเป็นตัวเลขพี่น้องเพราะว่าบ้านของดาส่วนมากเพิ่นบอกเพิ่นสิบอกเป็นตัวสัตว์หรือเป็น อันนี้บางทีเพิ่นก็บอกเป็นตัวสัตว์บางทีเพิ่นก็บอกเป็นตัวเลขนะพี่น้องแต่ว่าเมื่อวานนี้พี่น้องเพิ่นบอกเป็นตัวสัตว์เป็นเลขเสือพุ่นว่าพี่น้องแม่ของดาก็เลย ขัดออกว่าเลขเสือเป็นว่ามีตัวไหนแต่พี่น้องเด้อนี่ เลขเสือคือ 064686อันข่อยถามแน่064686เจ้ามักตัวใดแต่เจ้าสี่ให้เบิ่งข่อยเบิ่งเด้อ
อืม
ตัวใดสิออกอะสิให้ข่อยเบิ่งแหน่ FC ข่อยเบิ่งแหน่
นี่
อะสิตัวใด ตัวใดสิออกอ๋อตัวนี้บอกเลขเสือตัวนี้สิออกอ๋อโอเค พี่น้องเพิ่นว่าเลขเสือจะมาตัวนี้พี่น้อง แมงดากะอันนี้ให้พี่น้อง เพิ่นก็กินข้าวบ่ค่อยได้อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นยังเจ็บคออยู่พี่น้อง เน้นเนาะเน้น
อืม
เน้น86พี่น้องเลขเสือพี่น้องตีออกมาแต่เป็นคนไทยมันก็สิงงเนาะเพราะว่าคนไทยมันก็จะออกเป็นตัวเลขพี่น้องแต่ถ้าคนลาว FC คนลาวเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็สิเข้าใจพี่น้องเพราะว่าบ้านแมงนาเวลาซื้อเลขเพิ่นสิซื้อเป็นปลาเป็นไก่เป็นเสือเป็นหมาเป็นแมวแบบนี้พี่น้องเป็นนกยูง เป็นหยังเป็นคือว่าไงนามสัตว์แบบนี้นะพี่น้อง แต่ว่าคนไทยก็บางคนเพิ่นก็เข้าใจเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเป็นเลขแล้วเลขเสือแมงดากะตีเป็นตัวเลขออกมาแล้วพี่น้องเลขเสือจะมี06 46 86 3คู่นี่แมงดาให้เพิ่นสี่ว่ามันสิออกตัวใดเพิ่นบอกว่า86พี่น้องเน้น86เลยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันที่16สิงหาคมหรือจะไปลาวเย็นนี้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อลาวเย็นนี่วันที่6สิงหาคม68บ่แน่อาจจะมาเลขเสือคือเพิ่นว่าก็ได้พี่น้องเลขเสือก็จะมีอยู่3คู่พี่น้องมี06 46 86เน้น86นะคะ ก็ขอบคุณน้องสาวหลายที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนที่น่าสงสารพี่น้องเพิ่นก็บ่มีพ่อเนาะพ่อก็ตายแล้ว รู้สึกว่าพี่น้องนี่ก็ อ้ายนี่ตายเนาะอ้าย
อืม
หรือน้องอะเนาะ
อืม
น้องที่ตายไปบ่นานเนาะน้องเพิ่นพี่น้องที่ว่าพ่อแม่ที่ฝากผีฝากไข่นำกะ น้องเพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงไปอีกแล้วเพิ่นเหลือแต่เพิ่นพี่น้อง เหลือแต่เพิ่นนะพี่น้องแมงดาก็ สงสารอยู่พี่น้องก็เลยอยากมาสัมภาษณ์เพิ่นอยากเป็นสื่อนำเสนอผมบ่แน่พี่น้องเลขเพิ่นออกกะพอให้เพิ่นมีค่าน้ำค่าไฟเนาะ ว่า FC ถูกน้อยถูกหลาย FC เพิ่นก็โอนเงินให้พี่น้องบ่ถูกน้อยถูกหลาย FC เพิ่นก็ให้พี่น้อง ก็ขอบคุณแทน FC หลายๆพี่น้อง5 บาท10 บาทก็เป็นเงินพี่น้องเพิ่นก็พอได้ซื้อหมากซื้อผู้เนาะ
อืม
ซื้อเพิ่นเกี่ยวหมากนำได้พี่น้อง เกี่ยวหมากนำแม่นบ่
อืม
พี่น้องเพิ่นก็เกี่ยวหมากเพิ่นก็เป็นคนเว้าน้อยๆพี่น้องเวลาแมวดามาหาเพิ่นก็สิหาน้ำหาหยังเขาเรียกหยังพี่น้องเพิ่นฮู้จักอิหยังเป็นอิหยังนะพี่น้อง แต่ว่าร่างกายเพิ่น บ่สะดวกคือเฮาบ่ได้ไปหากินบ่ได้เนาะ
อืม
ไปหาข้าวปลาข้าวดงบ่ได้นะพี่น้องเพิ่นก็หาตามบ้านพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับเลขเพิ่นเด้อพี่น้องเลขเสือเพิ่นนะพี่น้องเลขเสือคือ064686แมงดาปิดเตียงมาแล้วพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆขอให้ FC มีโชคมีลาภกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งพี่น้องเล็กน้อยเขามาจับปลาพี่น้องถาจับปลานี่ นี่ ไป ปลาผูปลา ผู พี่น้องเล็กน้อยเขามาพากันมา ดักจับปลาพี่น้องพากันเอาเมื่อละรอบหนึ่งพี่น้องนี่อันนี้พากันมาจับใหม่อีกพี่น้อง ได้นะ บ่ทันซ้ำ
ที่หาดูนี่เว้ย เอา รถมันมาแล้วไง
พี่น้องน้ำขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้อง
ว่ากันหนูลงไป
จากริมฝั่งพี่น้องทางนี่ทางเข้าวัดพี่น้องนี่ยายา นี่พี่น้องบ่ได้ใกล้จากวัดพี่น้องนี่เห็นบ่น้ำกับริมวัดพี่น้องถ้ายังตกอีกจักมือสองมือบ่หยุดนะพี่น้องบ่เหลือพี่น้องนี่วัดอยู่นี่พี่น้องนี่ ดูนี่มันขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่น้องนี่ ขาตกอีกจักมือสองมือถ้า มันยังบ่หยุดตกพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะท่วมบ้านแม่น้องณดาได้พี่น้อง
อันนี้เข้าตัวแล้วนะเริ่ม
ลองดูพี่น้ำเนาะ พี่น้องเอ้ยน้ำสุดลูกหูลูกตาผู้
ปวดนี่ นี่
แม่นเบิดเลยผมพี่น้อง
เราจะไป มดกัด มดกัดตอนไหนวะ ดูนี่
เรื่องแมงได้ซูมเบิ่งพี่น้องผู้ น้ำ
กัดเลยนะมดตุน
ผู้เต็มฝั่งบ่เต็มฝั่งเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยผู้
เรื่องมดตุน มันกลายเป็นยังเจ็บอยู่
สุดลูกหูลูกตา
ข้ามเลยแล้ว ชอบข้ามเลย คือเป็นรอย
ผู้เห็นบ่พี่น้องเห็นขาวๆบ่พี่น้องผู้เห็นขาวๆบ่อันนั้นอีกแม่น้ำหนึ่งพี่น้องอันนั้นแม่น้ำเซจำพรพี่น้องมันสิทะลุกันแล้วกับตรงนี้พี่น้องนี่กับเซบ้านแม่น้องดาพี่น้องมันมีสองที่พี่น้อง อัน มีสองสายพี่น้องสายหนึ่งผู้สายหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้องเห็นบ่อีกน้อยหนึ่งกับบรรจุกันได้แล้วพี่น้องเนอะคำโตอีกมือสองมือมันสิบรรจุกันพี่น้องลาดเต็มไปเลยแถวนี้พี่น้องบ่ต้องพูดถึงเลยพี่น้องเอ้ยแต่ภาวนาบ่ให้มันตกอีกพี่น้องให้ฝนหยุดตกเพราะว่า สำนี่ชาวบ้านเพิ่นก็เดือดร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย
โชคแขวนก็ไม่เป็นแขวน
บรรยากาศพี่น้องดูสายฟงสายไฟพี่น้องมัน
ไม่ได้
เห็นเบิดเลยพี่น้อง
นี่แขวนก็ไม่เป็น ไม่นู่น
บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยตกอาทิตย์หนึ่งทั้งอาทิตย์เลยพี่น้องบ่ให้มาน้ำมันท่วม
อย่าปีน ปีนโชค
ไปเบิดจังไรพี่น้อง
มันบาปนะ โชคคุณใครมันบาปนะ
ผู้อีกหน่อยหนึงก็วัดพี่น้อง
โชคอะบาปนะ บาป บาป พาใครอ่ะ น้องพาใครวะ